จะมา MLG ดูนะ ทุกคนเชื่อผมดิผมทำเป็น ลองผมแป๊บนึง เปลี่ยนเป็นโหมดปกติ มาแล้วครับ MLG MLG มาครับ นี่ ต่อ ต้องทำอะไรวะ นี่ครับเรือ มา แล้วก็ รอเด้งลงไป เด้งไป ลงสิ จึ๊บ วางเรือ วางเรือเสร็จแล้วก็ วางเรือเสร็จแล้วก็ นั่ง ไอ้เหี้ยผมทำได้ไงเนี่ยทุกคนผมทำได้ไงเฮ้ยผมทำได้ไงวะเฮ้ยทุกคนดูดิผมทำได้เชื่อผมเปล่าโอ้โหผมทำได้ไงวะเฮ้ยทำได้ไง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าผมทำได้ไอ้เหี้ยแม่งผมทำได้ไงทุกคน ดูดิ ผมโชว์เทพไปดูเลย เนี่ย ทุกคนครับในที่สุดผมก็ทำได้นะครับ เนี่ย